ค่ะก็ในส่วนของสำนักงานการวิจัยแห่งชาติหรือวชนะคะก็ภายใต้กระทรวงอวค่ะให้ความสำคัญของการที่จะสนับสนุนในส่วนของงานวิจัยในรายภูมิภาคในพื้นที่นะคะโดยเฉพาะในโอกาสของการสร้าง เศรษฐกิจที่ดีขึ้นนะคะด้วยวิจัยนวัตกรรมให้กับ ในส่วนของภาคจังหวัดภูมิภาคงานของทางมอวันนี้เป็นส่วนหนึ่งนะคะแล้วก็เป็นส่วนสำคัญ ที่ได้วางทิศทางของการวิจัยและพัฒนามาช่วงระยะเวลาหนึ่งนะคะ ในการดึงในเรื่องของพืชเศรษฐกิจนะคะพืชเศรษฐกิจที่มีความสำคัญของภูมิภาคทั้งพืชเศรษฐกิจตัวใหม่แล้วก็พืชท้องถิ่นมาทำให้เกิดผลิตภัณฑ์ที่มีมูลค่าสูงขึ้นนะคะมีหลายชิ้นที่ทางผู้สื่อข่าวก็จะเห็นภาพอยู่ตั้งแต่ในเรื่องของงานสเกลที่ค่อนข้างใหญ่ก็คือในเรื่องของตัวพืชกระท่อมนะคะซึ่งตอนนี้ทางมอท่านได้มีตัวแพลตฟอร์มของการทำงานที่ค่อนข้าง ครอบคลุมแล้วก็สามารถที่จะดูแลตั้งแต่ value chain ทั้งต้นต้นน้ำกลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำนะคะตอนนี้ท่านมีแผนของท่านเองแล้วนะคะมีมาตรฐานของแผนแล้วก็ในส่วนของวชก็ได้ให้การสนับสนุนในเรื่องของการพัฒนา ในเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่จะสร้างโอกาสทางด้านเศรษฐกิจในเชิงของตัวงานให้เกิดขึ้นหลายตัวค่ะเพราะว่าตัวพืชกระท่อมเองก็มีคุณสมบัตินะคะมีสารสกัดที่ เป็นที่ยอมรับในทางวิชาการนะคะในเรื่องของ การลดไขมันในเส้นเลือดด้วยใช่ไหมคะ
น้ำตาลในเลือด
น้ำตาลในเลือดนะคะน้ำตาลในเลือดแล้วก็ยังมีในเรื่องของ ความสดชื่นแล้วก็ยังเดี๋ยวทางให้คุณหมอวริศได้ได้คุยให้ฟังนะคะแล้วก็ยังมีในเรื่องพืชเศรษฐกิจอื่นที่อย่างเช่นเรื่องของ ยางพารานะคะเรื่องของการสร้างโอกาสในเรื่องของการแปรรูปผลิตภัณฑ์โดยใช้วัตถุดิบนะคะของตัวยางพาราทำให้เกิด การใช้งานในเชิงการมีนวัตกรรมนะคะเรื่องของถุงมือ ถุงมือยางนาโนนะคะ emulsion ที่ทำให้ ใช้ในช่วงโดยเฉพาะสถานการณ์โควิดใช้ได้เยอะเลยค่ะเรื่องของการป้องกันการติดเชื้อนะคะแล้วก็มีคุณภาพที่ดีแล้วก็ยังมีการมาดูงานที่เกี่ยวข้องกับ พืชท้องถิ่นที่สำคัญคือข้าวสังหยดนะคะซึ่งทางมอก็ มมทักษิณมทักษิณนะคะซึ่งก็ได้ทำงานอย่างอย่างอย่างดีเยี่ยมนะคะสามารถที่จะพัฒนาตัวผลิตภัณฑ์นะคะตอนนี้ก็เตรียมที่จะ
ขอทักษิณ
ผลิตแล้วนะคะก็มีการคุยกับผู้ประกอบการแล้วนะคะแล้วก็จะนำสู่เรื่องของมาตรฐานที่อย. ยอมรับต่อไปหลายส่วนค่ะแล้วยังมีผลงานดีๆที่ทางมอท่านเป็นแกนร่วมกับมหาวิทยาลัยพันธมิตรในพื้นที่ในการสร้างสรรค์ผลงานที่สำคัญอีกอีกหลายส่วนนะคะเดี๋ยวในเชิงเทคนิคคุณหมอวรวิทย์ช่วยคุยเพิ่มเติมนิดนึงนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของพืชกระท่อมนะคะนักข่าวจะได้ผู้สื่อข่าวจะได้นำไปช่วยเผยแพร่ต่อด้วยค่ะ
ครับก็ ทางมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับได้รับทุนสนับสนุนตัววิจัยนะครับพื้นฐานเกี่ยวกับเรื่องของกระท่อมนะครับแล้วก็ทางวช.ก็ได้ให้ข้อสนับสนุนนะครับแล้วก็เพื่อเศรษฐกิจฐานรากนะครับแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยมอเองก็ได้รับทุนจากหน่วยงานบริหารจัดการทุนเพื่อการแข่งขันของประเทศหรือปปขนะครับในการทำโรงงานนะครับต้นแบบโรงงานสารสกัดทั่วประเทศนะครับแล้วก็ประกอบกับที่ว่าทางเราก็ได้ทุนตรงนี้ขึ้นมาเพื่อพัฒนาต่อต่อไปนะครับซึ่งที่ผ่านมาเราเองก็ได้เป็นตัวโรงงานตัวต้นแบบนะครับแล้วก็มีการเชื่อมโยงสู่เศรษฐกิจฐานรากนะครับตามที่วช.ได้ให้คำนโยบายแนะนำมานะครับเราเองก็อยากให้เกษตรกรไทยเนี่ยมีรายได้จากการปลูกกระท่อมแล้วก็อยู่อย่างยั่งยืนนะครับก็เป็นโครงการที่ดีนะครับแล้วก็อาศัยเรื่องของข้อมูลทั้งหมดที่เข้ามาเนี่ยครับมาทำให้เกิดมาตรฐานเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปลูกต้นน้ำหรือจะเป็นเรื่องของมาตรฐานกลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำที่จะเกิดขึ้นเพื่อให้สมุนไพรไทยสามารถเกิดได้อย่างยั่งยืนครับ เรื่องที่สองนะครับก็จะเป็นเรื่องของถุงมือนะครับยางพารานะครับที่จะมีการเคลือบสารสกัดองุ่นและชาเขียวนะครับเป็นการพัฒนาร่วมมือกันนะครับระหว่าง นักวิทยาศาสตร์นะครับแล้วก็ร่วมมือกับคณะแพทยศาสตร์ สถาบันวิจัยนวัตกรรมทางการแพทย์นะครับในการพัฒนา product ตัวนี้ขึ้นมานะครับที่จะเป็นตัวถุงมือที่สามารถป้องกันโรคโควิดได้นะครับเพราะที่ผ่านมาเนี่ยเรามีการสัมผัสป้องกันนะฮะป้องกันจากการใส่แมสฉีดวัคซีนใช่ไหมครับแต่สุดท้ายก็คือในเรื่องของการที่เราจะสัมผัสเนี่ยเรายังไม่มีการป้องกันก็เลยมีแนวคิดที่จะมีการทำถุงมือที่มีเรื่องของสารสกัดอะโลบอชั่นที่ทำจากองุ่นและชาเขียวนะครับที่สามารถฆ่าเชื้อโรคนะฮะซาโควีได้นะครับก็ทำทดสอบที่วิทยาศาสตร์เขตร้อนนะครับก็สามารถฆ่าเชื้อโควิดได้ประมาณ
ค่ะ
เก้าสิบเก้าจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งปัจจุบันนี้เราผลิตภัณฑ์เราก็สามารถทำเป็นยางธรรมชาติแล้วก็ยางไนไตรได้เกิดขึ้นนะครับแล้วก็สามารถที่จะมีการทดลองแล้วพบว่าสามารถฆ่าเชื้อโควิดได้จริงนะครับก็จะมีโอกาสที่จะมีการพัฒนาต่อยอดแล้วก็ส่งเสริมให้มีการใช้ทั่วประเทศต่อไปในอนาคตนะครับนี่ก็เป็นโครงการที่ทางสภาวิจัยแห่งชาติได้สนับสนุนมาตลอดแล้วก็สามารถช่วยเกษตรกิจฐานรากโดยการที่ทำให้มีการใช้ยางพาราธรรมชาติได้มากยิ่งขึ้นนะครับ
ค่ะ
ก็จะมีโครงการต่อไปนะครับเป็นโครงการที่สามนะครับเป็นโครงการเรื่องของข้าวสังหยดของมอทักษิณนะครับก็จะเป็นเรื่องของการนำข้าวสังหยดผักท่อนนะครับที่เหลืออยู่เนี่ยมาเพิ่มมูลค่าทำเป็นอาหารผู้สูงอายุนะครับก็เป็นนำเรื่องของอาหารทางการแพทย์นะครับโดยมอทักษิณเนี่ยก็ได้ร่วมมือกับทางมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับในการทำผลิตภัณฑ์ตัวนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นการส่งเสริมเกษตรกรไม่พอแล้วก็ส่งเสริมผู้สูงอายุด้วยก็เป็นผลงานดีๆจากวช.นะครับผมก็วันนี้ขอบคุณทางวช.มากนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่ให้โอกาสทางมอสงขลานครินทร์ในการที่จะ
ค่ะ ค่ะ
ทำต่อยอดเพื่อเกษตรกรฐานรากต่อไปในอนาคตนะครับขอบคุณครับ
สิ่งสุดช่วงท้ายที่น่าสนใจก็คือตัวงานของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เนี่ยท่านก็เป็นมหาวิทยาลัยแกนหลักนะคะในภูมิภาคทางภาคใต้ท่านสามารถที่จะดึงตัวโอกาสนะคะดึงความพร้อมแล้วก็ดึงความสำเร็จของงานที่อยู่ในส่วนของงานที่ท่านดูแลภายใต้หลากหลายมิติสาขาวิชาการมาร่วมกันทำให้เกิดผลิตภัณฑ์ของงานตอนนี้เราคงไม่ได้คุยกันเฉพาะในส่วนของผู้เชี่ยวชาญจากคณะแพทยศาสตร์หรือจากคณะเภสัชศาสตร์หรืออย่างไรเนี่ยเราคุยกันในภาพใหญ่ๆค่ะในหนึ่ง product เนี่ยมีการทำงานร่วมกันในมิติเชิงบูรณาการหลายสาขามีทั้งคณะแพทย์คณะวิศวะนะคะยังมีด้านเกษตรแล้วก็ยังมีในเรื่องของเชิง การตลาดนะคะเข้ามาเกี่ยวข้อง แล้วก็ยังมีพันธมิตรของมหาวิทยาลัยในพื้นที่อีกหลายหน่วยเนี่ยเข้ามาร่วมกันทำงานนะคะ อย่างเช่นมหาวิทยาลัยทักษิณแล้วก็อีกหลายหน่วย ซึ่งตอนนี้จะเห็นภาพการทำงานแบบนี้ค่ะเกิดขึ้นภายใต้กระทรวงอว ซึ่งทางวชเองเนี่ยก็รับนโยบายในการที่จะให้การสนับสนุน แล้วก็ให้การส่งเสริม แล้วก็ให้การขับเคลื่อนทั้งหมดเนี่ยจะมีผลกลับไปสู่พี่น้องประชาชนนะคะที่รับประโยชน์โดยใช้เรื่องของเทคโนโลยีนวัตกรรมเนี่ยในการส่งเสริมทำให้เศรษฐกิจฐานรากนะคะของพี่น้องได้มีโอกาสนะคะในการที่จะมีคุณภาพชีวิตและรายได้ที่ดีขึ้น ก็อยากให้ทางท่านสื่อมวลชนเนี่ยได้ร่วมที่จะให้การสนับสนุนแล้วก็ให้กำลังใจนะคะในการเผยแพร่ในส่วนของผลงานเนี่ยออกไปในวงกว้างที่คิดว่าหลังจากนี้เนี่ยยังจะมีผลงานดีๆนะคะจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์มหาวิทยาลัยทักษิณแล้วก็มหาวิทยาลัยเครือข่ายในภูมิภาคทางภาคใต้เนี่ยเกิดขึ้นอีกหลายผลงานค่ะค่ะขอบคุณค่ะ